สบายดีพี่น้องหลังจากเห็ดอยู่เห็ดกินเสร็จไปทีรียบร้อยหมดแล้วรออ้าวเอเอ้องขอมีลายจุดหน่อยเนาะจุดหน่อยจุดตรงกลางน่ีิเขกคนมาลายเลยพี่น้อง จะีขึ้นไปยังเดี๋ยวนี้เอายังกอกินยูนใสายคน้ลยแถวนี้จิกกอาสัยบ่นเขี่ยคนมาบ่ดและที่ตัวหาผ้าหาองคุ้งมาได้ใส่บ่เอ้คือม่มีกุ้งเอาน้สุ่ยผูตากุ้ง Điều Điều. Ở kiểu nhâm mà đi Bung ngồi Bung treo này thôi, nằm chìm si phút thôi trái, Bung nằm phút này nè Bung lội bung

สมองสบอนใช่แล้วนะเดิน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 ใส่บาทพี่นั้นะเหรมาดาวบางนมาบ่ดาวไปดยจะกน้อยเราสิไปนะโอ้ยใส่บาทเนาะทำบุญไหว้สังฆทานพี่น้องเอ้ย หานไหม่อ nè lúc lốc lúc khẩu vô anh sẽ ở trên đấy đi qua quên cầm hai người con sao lạ quá này cầm càng khứ lên một tích tư lên nào

นี่ก็เป็นมือสันวันดีเนาะเออหัานไม่เออตอกไม้อตกกตแก่ได้ถูกคต่อแขนเอาตา่อยเนาะอถึงกันตึงนอกเพื่อสุขสุขคนเออให้ดูดีไม่ให้งให้ด้ดยสาธุตากบพลันมันยืนสาา

สามสี <S an> <S <S ah> <s <s ่หาหกโต๊ะทิ้งๆไปให้ให้คนนี้คนนี้ดีกอดเขาดีกอดเขามาเด้อหลวงพ่อเนี่ยพอดีแขนหนาจับแขนเอาแล้วเจ้าถึงท่านไม่ใส่อันกระเบื้องเต็มให้เจ้าหลังเจ้ารวยสาธุพัฒนาสิ่งใดให้เจ้าได้สมความมุ่งมั่นพัฒนาให้มีอนุวัตโนชูกังกำลังมันยิ่งชา เต้นน้อยเอ้ยครับเดินเนาะผู้บาดเกิดขึ้นในไสแนวใหม่เกิดนามกับเดเนมีทั้งเจ้าทังแก่มากกวพวก้วยญาติพี่น้องทุกส่วนได้มาร่วมในมื้อนี้เป็นจังซี่าณแลรเจ้าขอให้เงินในกองทองใเกาเจ้าสู่ยามเด้อให้มสุขังพั่นมั

สองรลอย่องมากันครบเลยมื่อนี้ประมาณสักสามสิบสองเลยพี่น้องเนๆโดยครับเจ๋งงามเลยนะมาพี่น้องเจ๋อมลาลาซินีแห่งท้องทุ่งใช่ถูกเนาะ

โอ้ <laughs> ừ, nhau chị nè ได้ trời ได้

ร้อยหนึ่งพี่น้องเลยหนึ่งร้อยดอลลาร์ธรรมดาได้จีนี่เด้อจัดหนักจัดเต็มเลยเพื่อนนะโดยจะเป็นเงินบาทกับโอ้สามพันกว่าบ,บาทคุณได้พี่น้องเลยพันเออร้อยดอลลาร์เนาะเอาพิดเอาพิดพี่น้องุ้ยเดี๋ยว จากที่น่แลวัขนพี่น้องเลยจาับวาจากิถวัตรธานห่ยพระพีน้เนาะพัะผูคอต่อแขนบาดนี่เนาะพี่น้องก็โอ้ยมาหมากหนาไว้ตายพี่น้องเลยวาจัดน้อยอยู่เนาะแต่กบอน้อยพี่น้องเลยจัดจัดง่ยันมือบนนั่งอยู่เ่ยเดอเด งานไม่ใหญ่แน่นะวิใหญ่ <laughs> งานเล็กเล็กเองว่ะของเสื้อบ่าวดาว Này ngưng <laughs> cho kênh Ghiền Mì không